ไบเดนมาแนวโหด อาจแบน EV จากจีนไม่เข้าไปขายในอเมริกาสักคันเดียว กวาดล้างกันโหดขนาดนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปดูกัน สวัสดีครับผมกันณ์ เรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นร้อนที่สุดในวันนี้เลยนะฮะก็คือทางด้านของอเมริกาเนี่ยอาจจะสั่งแบนนะฮะรถ EV จากด้านจีนเนี่ยไม่เข้าไปขายในอเมริกานะครับโอ้โหต้องบอกว่าประเด็นเนี้ยร้อนนะฮะสะเทือนถึงประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับก็คือข่าวคราวนี้ขออนุญาตพามาพูดคุยแบบนี้นะครับรัฐบาลของด้านของคุณโจไบเดนนะครับก็คือสหรัฐอเมริกานี่แหละฮะออกมานะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถ EV จีนนะฮะว่าอาจจะมีการแบนนะครับรถของ EV จีนเนี่ยไม่เข้าไปขายในอเมริกาอีกเลยนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้หมายความว่ารถเป็นคันนะรถเป็นที่ประกอบเป็นคันนะฮะเขาจะไม่ให้เข้าไปขายเลยว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นชิ้นส่วนนะฮะก็คือทางด้านของจีนเนี่ยก็จะมีไมโครชิปมีอะไรต่างๆนะครับที่เป็นประกอบเป็นรถยนต์ได้นะครับเขาก็ส่งไปประกอบที่อเมริกาเป็นยี่ห้ออื่นๆนะครับอันนี้อาจจะมีการกวาดล้างไม่ให้เหลือเลยนะฮะว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วน่าจะหมดเกลี้ยงนะครับไม่มีในอเมริกาอีกต่อไปแล้วนะครับทั้งรถที่เป็นรถจากจีนและก็อะไหล่ที่เป็นจากจีนนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเขาสู้กันหนักแบบสุดๆจริงๆนะครับเขาให้เหตุผลเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับรถไฟฟ้าจากจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคามนะฮะที่มีต่ออุตสาหกรรมรถยนต์อเมริกานะครับแล้วก็ณปัจจุบันนะครับลามไปจนถึงเรื่องของเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลทั่วไปของอเมริกาด้วยนะครับเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของอเมริกาด้วยว่าอย่างนั้นนะครับ ก็คือว่านะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้นะรถยนต์นะครับที่เชื่อมต่อในอินเทอร์เน็ตได้นะฮะ ก็จะเก็บข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพไม่ว่าจะเป็นวิดีโอต่างๆนะครับถือว่าเป็นฐานเกี่ยวกับข้อมูลนะฮะคือพูดง่ายๆว่ารถจีนเนี่ยเขาก็จะรู้ทุกซอกทุกมุมนะฮะในอเมริกานะครับเพราะว่าทางด้านของรถ EV เนี่ยณปัจจุบันนะพัฒนาไปไกลจนถึงว่าการเป็นการพัฒนารถไร้คนขับไปแล้วนะครับเพื่อนสมาชิกครับรถไร้คนขับนี่เขาจะเก็บข้อมูลเก็บภาพเก็บนู่นเก็บนี่ไว้นะฮะส่งไปที่ทางด้านของส่วนกลางนะครับส่วนกลางของรถ EV จากจีนก็แน่นอนนะฮะส่วนกลางก็อยู่ประเทศจีนนั่นแหละครับอเมริกาก็เลยมองว่านะครับไอ้ตรงเนี้ยข้อมูลของประเทศอเมริกาเนี่ยมันก็จะไปตกอยู่ที่ประเทศจีนนะครับอาจจะส่งผลให้อนาคตอันใกล้นี้นะครับข้อมูลพวกนี้ก็จะเป็นการบังคับจากระยะไกลนะครับอาจจะมีคนไปบังคับรถเป็นคนรู้ซอกทุกตอกซอกซอยของอเมริกานะครับก็คือไม่อยากให้จีนรู้นั่นเองนะครับก็เลยส่งผลนะครับให้มีแนวคิดเกี่ยวกับการแบนรถจีนไปเลยนะฮะโอ้โหนี่ต้องบอกว่าข้อมูลนี้น่าสนใจจริงนะครับอันนี้ย้ำอีกทีนึงนะฮะไม่ได้แบนเฉพาะรถจากจีนอย่างเดียวนะครับอันนี้แบนไปจนถึงอะไหล่ด้วยเลยนะครับอะไหล่ในตรงนี้เขาบอกว่านะฮะตอนนี้เริ่มจะมีการออกกฎแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อะไหล่กลุ่มนี้ให้น้อยลงนะครับแล้วก็จะหมดไปภายในไม่กี่ปีอันใกล้นี้นะครับก็คือชิปจากจีนแล้วก็อะไหล่ต่างๆจากประเทศจีนนะครับโอ้โหนี่ณปัจจุบันนะฮะอเมริกาโหดขั้นสุดเลยนะฮะก็คือขออนุญาตไล่กลับไปสักนิดหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้เราจะมีข่าวออกมาชิ้นหนึ่งนะครับเกี่ยวกับอเมริกานะฮะก็คือเรื่องของการขึ้นภาษี ภาษีรถ EV ที่มาจากจีนนะครับเพื่อนๆสมาชิกคือขึ้นภาษีนี่ขึ้นชนิดว่าแบบโอ้โหเป็น100-200%เลยนะฮะขึ้นกันแบบขายกันไม่ได้เลยว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ณปัจจุบันนะครับคาดว่าน่าจะเอาไม่อยู่นะขออนุญาตใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับภาษีเอาไม่อยู่นะฮะเพราะว่าราคารถจีนเนี่ยราคาณปัจจุบันเขาผลิตได้ไม่แพงนะฮะเอาไปขายได้นะฮะอเมริกายังซื้อไว้อย่างนั้นนะครับตอนนี้ก็เลยมีไอเดียว่าจะแบนกันว่าอย่างนั้นนะครับโอ้โหที่ต้องบอกว่าโหดจริงๆกับสงครามครั้งนี้นะครับทีนี้พาทุกท่านมาดูตรงนี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับหลายท่านอาจจะนึกเนาะถ้าเกิดว่าเขาแบนรถจีนเลยเนี่ยอเมริกาจะอยู่ยังไงนะฮะเพราะว่าทางด้านของอเมริกาเนี่ยณปัจจุบันนะครับรถที่เป็นรถ EV เองนะครับรถจีนเนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นเจ้าตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับถ้าเกิดว่าอเมริกาไม่มีรถ EV จีนสักคันหนึ่งเลยเขาจะอยู่ไหวไหมนะครับเบื้องต้นขออนุญาตพูดคุยแบบนี้เลยแล้วกันนะครับมีข่าวคราวณปัจจุบันนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของรถ GM หรือว่ารถเชฟโรเลตนั่นนะครับบริษัท General Motors นะฮะแล้วก็มีเทสลานะครับณปัจจุบันเนี่ยทางด้านของเทสลานี่หายห่วงอยู่แล้วนะครับในอเมริกานี่ขายดีมากและขายดีทั่วโลกนะครับถือว่าเป็นรถสัญชาติอเมริกาแท้ๆด้วยนะครับสำหรับเทสลานะฮะอันนั้นคือไม่ต้องห่วงเขาเลยล่ะอเมริกามีใช้แน่นอนรถ EV นะครับแต่มีอีกเจ้าหนึ่งก็คือ General Motors ณปัจจุบันนี้นะครับ General Motors เนี่ยทำยอดขายดีมากในอเมริกาเขาว่าอย่างนั้นนะครับในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยยอดขายของ General Motors ที่เป็นรถ EV หรือรถไฟฟ้า 100% ในอเมริกานะครับพุ่งขึ้นไปมากถึง 21,000 คันโอ้โหเดือนเดียวขาย 20,000 คันนี่ต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะฮะต้องบอกว่าโหดขั้นสุดเลยนะครับแล้วก็มีอยู่2เจ้านะฮะจริงๆแล้วก็จะมี General Motors กับทางด้านของแบรนด์ Ford นะครับที่ณปัจจุบันนะเขาทำพวกรถไฟฟ้ารถ EV อะไรพวกนี้ออกมานะครับนั่นแสดงให้เห็นนะครับว่าทางด้านของอเมริกาเองเริ่มจะมีความมั่นคงมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับรถไฟฟ้ารถ EV นะครับเพราะจากที่ไล่นี่นะเอาเฉพาะ3แบรนด์หลักนี้นะครับมี Tesla มี General Motors นะครับแล้วก็แบรนด์ Ford นะฮะถ้าทำได้ทั้ง3ยี่ห้อเนี้ยโอ้หายห่วงสบายๆเลยนะครับและยอดขายเขาดีขนาดนี้ถือว่าทางด้านรถจีนเนี่ยโอ้โหน่าจะกังวลน่าดูเหมือนกันนะครับทางด้านของประเด็นรถจีนกับอเมริกาเนี่ยเดี๋ยวกันซิ่งจะค่อยๆพามาไล่เรียงแต่ละประเด็นถัดไปนะครับทีนี้เรากลับมาดูที่ประเทศไทยกันบ้างนะครับหลายท่านต้องกังวลแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านของรถจีนเนี่ยถ้าประเด็นนี้นะตอนแรกนะฮะที่เขาขึ้นภาษีนะครับเราก็มีความกังวลอยู่แล้วนะว่าเขาจะเอารถเนี่ยมาเทกระจาดที่อาเซียนนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ขึ้นภาษีแล้วนะฮะอเมริกาคือแบนรถจีนเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีการแบนรถจีนขึ้นมาจริงๆนะครับรถจีนก็แน่นอนนะฮะก็ต้องไปทางยุโรปนะครับยุโรปนี่ก็ทำท่าจะตั้งภาษีเหมือนกันนะครับคือเขาตั้งสูงเหมือนกันกลัวรถจีนทะลักเข้าไปในนั้นนะฮะก็เลยคาดว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับรถจีนก็อาจจะไม่ได้ทะลักเข้าไปในยุโรปสักเท่าไหร่หรอกครับปริมาณน่าจะควบคุมได้และทีนี้เป้าใหม่จะอยู่ตรงไหนแล้วครับด้วยสมาชิกเป้าใหม่ก็แน่นอนนะฮะตลาดเกิดใหม่ก็อยู่ที่อาเซียนนี่แหละครับก็มีได้หลายชาติในอาเซียนนะครับที่รถ EV เนี่ย แบ่งบานอยู่ว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทางเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยหายห่วงแน่นอนนะครับเพราะเขามีรถของเขาเองนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่าชาติอย่างสมมติว่าเกาหลีญี่ปุ่นพวกนี้นะครับเขาก็มีรถของชาติเขาเองอยู่แล้วนะครับทางด้านของรถจีนก็อาจจะสอดแทรกไปได้นะครับแต่ก็คงไม่ถึงขั้นว่าจะทะลักเข้าไปได้อย่างแน่นอนนะครับทีนี้เป้าที่ผมว่านะหลายๆท่านคงมองเหมือนกันนี่แหละฮะก็คืออาเซียนเรานี่แหละครับอาเซียนเรานี่โอ้โหรถทางด้านของแบรนด์จีนเข้ามาเยอะมากเลยนะครับแต่ณปัจจุบันนะฮะยังไม่ถึงขั้นว่าเรียกว่าทะลักนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีการทะลักเข้ามาจริงๆเนี่ยโอ้โหอันนี้ต้องยอมรับจริงนะว่ากันเรสซิ่งก็กังวลเหมือนกันนะว่าทางด้านของไทยนะครับมีการตั้งรับยังไงนะครับและพวกเรานะฮะมีการมองรถ EV จากจีนยังไงไม่ให้ขาดทุนไม่ให้เสียประโยชน์ไปนะครับเพราะอย่าลืมนะฮะรถ EV จากจีนนะฮะถ้าเกิดว่าให้เก็บภาษีเขามองเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเพื่อนๆสมาชิกครับแทบจะเรียกได้ว่าเก็บภาษีกัน 0% เลยว่าอย่างนั้นนะฮะไม่ว่าจะผลิตจากจีนเข้ามาหรือว่าเอาผลิตที่ไทยก็ได้เหมือนกันนะฮะโอ้โหประเด็นนี้ต้องจับตาดูกันแบบอย่างจริงจังเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตตรงนี้สักนิดนึงนะครับทางด้านของรถ EV จากทางด้านของจีนเนี่ยเข้ามาอยู่ในไทยนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยแล้วก็ในไทยเองนะครับก็ถือว่าเป็นฐานผลิตสำคัญนะฮะที่จะผลิตเป็นพวงมาลัยขวาไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันรถไฮบริดหรือว่ารถ EV ก็แล้วแต่นะครับเพื่อที่จะส่งไปที่ต่างประเทศในภูมิภาคอาเซียนหรือว่าประเทศนะครับที่จะเป็นพวงมาลัยขวานั่นเองนะครับณปัจจุบันก็ยังพอจะเห็นช่องทางอยู่นะครับว่าเราน่าจะอยู่ในฐานะของ Detroit of อาเซียนได้ไหมต้องรอจับตาดูในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกจากสูงครับสวัสดีครับ
รถจ๋าสินเชื่อรถออนไลน์ รับรีไฟแนนซ์รถยนต์ รับจำนำทะเบียนรถ ปิดหนี้ที่เก่าให้ฟรี แถมบัตรกดเงินสด สมัครสินเชื่อออนไลน์ได้แล้ว rodjha.com